And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 championleague หรือ บี ซี แอล กันต่อนะครับซีซั่นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับซีซั่น Full Color สโมสรก็มาถึงคู่ชิงชนะเลิศแล้วนะครับวันนี้ครับ Full Color Manchester United ครับเล่นโดยคุณโอ๊ตนะครับที่เข้าชิงชนะเลิศครั้งแรกนะครับพบกับ Full Color Bayern Munich ครับเล่นโดยคุณชนได้แชมป์มาแล้ว หนึ่ง ครั้งนะครับผมใครจะคว้าแชมป์ในซีซั่นนี้แมนยูหรือบาเยิร์นไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชลธิศครับ มาจากคลับ NY ฝากเชียร์ด้วยครับ
สวัสดีครับ ผม โอ๊ตมาจากครับ PGS ฝากเชียร์ด้วยครับ
ผลงานใน บี ซี แอล นะครับคุณชนลงแข่งมา เก้า ครั้งได้เข้าชิงมา สาม ครั้งได้แชมป์ไป หนึ่ง รองแชมป์สองนะครับส่วนคุณโอ๊ตนี่เป็นการเข้ารอบชิงชนะเลิศครั้งแรกหลังจากที่แข่งมาแค่ สอง ซีซั่นก่อนหน้านี้เท่านั้นเองนะครับมาดู line up นะครับฝั่ง Full Color Bayern ของคุณชนใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง กับสไตล์ long ball counter นะครับประตูเป็นยานซอมเมอร์คู่เซนเตอร์ไดโยอุปาเมกาโนยืนคู่กับฟรานซ์เบคเกนบาวเออร์แบ็กซ้ายดาวิดอาราบาครับแบ็กขวาโยชัวคิมมิกมิดฟิลด์ตัวรับชาบี้อลองโซครับตัวกลางโลธามาทิอุสตัวรุกโทมัสมุลเลอร์ปีกด้านซ้ายปีกต่ำนะฮะซาโดมาเน่ด้านขวาขยับเจ้าคันเซโลมายืนนะครับส่วนหน้าเป้าเป็นลุงฮะคาวไฮรุมมินิเก้ครับส่วน Full Color ปาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของคุณโอ๊ตนะครับ สี่ หนึ่ง สาม สอง กับสไตล์ quick counter นะครับประตูเป็นปีเตอร์ชมัยพรปีเตอร์ชมัยเคิลนะครับคู่เซนเตอร์ลาเฟวารานกับลิซาโนมาติเนสครับแบ็กซ้ายลุคชอแบ็กขวาอารอนวันวิซาก้ามิดฟิลด์ตัวรับคาเซเมโรมิดฟิลด์ปีกต่ำฝั่งซ้ายลันกิสครับด้านขวาเดวิดเบคแฮมตัวรุกบูโน่เฟรนันเดสคู่หน้าใช้หน้าคู่นะครับพี่ม้าลูดฟานิตลอยกับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมแผนแบบนี้จัดตัวมาแบบนี้เปิดมงหรือเปล่าพี่อ่าเรารู้กันนะครับใครจะเป็นแชมป์นะครับแข่งนัดเดียวตัดสินนะครับก็เพิ่มเวลาจาก หก นาทีเป็น แปด นาที ถ้า เก้าสิบ นาทีในเกมเสมอกันต่อเวลาพิเศษ ถ้ายังตัดสินกันไม่ได้ก็ดวลจุดโทษตัดสินแชมป์ไปเลยนะครับเกมเริ่มครับบาเยิร์นของคุณชนเคลียร์ก่อนบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดแดงครับส่วนแมนยูของคุณโอ๊ตบุกจากขวาไปซ้ายมากับชุดเสื้อขาวแล้วทักทายก่อนเลยรูมินิเก้ทักทายปีเตอร์ชมัยพรครับชมัยพรบอกว่าสบายดีพี่น้องชาวไทยแล้วเปิดยาวมาข้างหน้าหน้าคู่ของแมนยูก็เป็นโอ้โหโดนเตะอัดครับ <laughs> โดนโดนเตะอัดไปครับมูลเลอร์จุกฟรีเป็นบอลของใครเป็นบอลของใครปั๊มกันอยู่กลางสนามครับเป็นบอลของแมนยูครับหน้าคู่ของแมนยูก็จะเป็นลุดฟานิตลอยกับโรนัลโดนะครับตัวเข้าฮอตดีๆสองคนเลยนะครับแต่ตอนนี้เป็นบอลของบาเยิร์นคุณชนอยู่ครับมาทางขวาคันเซโลจ่ายจะยาวๆข้างหน้าก็ติดลุคชอชอของคุณโอ๊ตนี่ก็เป็นตัว showtime ด้วยนะครับ ฝั่งขวานุ่นเบคแฮมนะ ฝั่งซ้ายนี่เป็นกิกส์นะครับ ปีกแมนยูคลาสสิกเลยครับคู่นี้แต่บอลเป็นของบาเยิร์นอยู่ครับเอาละครับบูโน่ดักได้แล้วให้มาที่โรนัลโดโรนัลโดนี่ตลอยขอแล้วครับชี้แต่ยังมีเบคเคนบาวเออร์ครับดักอยู่แล้วดักคืนครับโรนัลโดให้ช่องไหนดีช่องนี้แล้วกันครับชัดดีไลน์กิกส์กิกส์ตวัดไปแล้วโขกลูกนี่ เดี๋ยวดูว่าบอลโดนใครสกัดออกหลังไปหรืออ๋อเป็นเป็นบูโน่โบเนเนสนะครับ เปิด โอ้โฉบมาหม่งนะฮะ อ่าเป็นบูโน่นะครับสอดขึ้นมาโฉบมาหม่งนะครับแล้วไม่สกัดไม่ฉลับไม่อะไรเลยนะครับเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับ มุมกล้องบางทีมันก็หลอกตานึกว่าโดนกองหลังสกัดนะครับหม่งเสยไปครับแมนยูคุณโอ๊ตได้บุกใหม่ครับทิตลอยให้ไปที่เบคแฮมเบคแฮมมาบูโน่พลิกได้แล้วพลิกได้เข้าขวาแล้วเป่า ติดเบคเคนบาวเออร์ครับช่องมีก็ขอลองหน่อยฮะคุณชนจะสวนมานะครับบอลอยู่ที่ลูมินิเก้ลูมินิเก้ให้ไปแล้วครับคันเซโลเติมขึ้นมาอ้าวแล้ววืดครับมาติเนสแล้วคันเซโลโอกาสทองเข้าซ้ายยิงลูกนี่ไม่เหลือ มาติเนสไปยึกยักนิดนึงนะครับจังหวะวิ่งไปหาบอลแล้วหยุดชะงักไป ต้องเคลียร์กันหน่อยครับว่าที่กัปตันทีมคนใหม่ของแมนยูในชีวิตจริง <laughs> บูโน่ไอ้ยังได้ใช่เลย <laughs> ต้องโวยวายหน่อยนะตัวจริงต้องของจริงนะฮะ อ่าแต่ไปโวยวายกับแรงกิกส์นะครับเมื่อกี้นี่นี่ลงไปมาติเนสนะครับวิ่งตามมาแล้วเหมือนจังหวะที่ cursor มันเปลี่ยนพอดีนะครับก็อาจจะเป็นคำสั่งตอนนี้ <laughs> match up กับ กด pressure นะฮะ คุณชนเห็นดังนั้นแล้วไซส์นะครับเห็นมาติเนสหยุดชะงักนะครับก็เลยนี่มีเวลาที่จะใช้คันเซโลเอียงเข้าซ้ายปั่นไปเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ แมนยูโดนบาเยิร์นนำไปแล้วครับจากเจ้าแคนเซโลครับนาทีที่สิบห้า Full Color สามารถใช้นักเตะในอดีตได้นะครับนักเตะปัจจุบันรวมกันก็ได้ที่เคยเล่นให้กับสโมสรที่เราเลือกเล่นนะครับ ตัดบอลกลับคืนมาได้อีกแล้วครับบาเยิร์นมาติอุสให้มาที่คันเซโลมาดวลกับลุคชอผ่านลุคชอไปได้ครับบอลบอลปินยังเข้าทางมาติอุสครับมาติอุสวนไปวนมาเอาเข้าในดีกว่าครับอลองโซ คันเซโลโอ้โอประสานงานกันดีเหลือเกินครับวิ่งนำทางไป สองสาม คนแล้วให้ช่องนี้ลุคชอยังสกัดอ้าวแล้วไปเตะใส่ลูมินิเก้เป็นบอลของคุณชนได้บุกใหม่ครับคิมมิกตวัดฉลับกิกส์แล้วคันเซโลดีดมาให้มาเทอุสช่องมีให้หรือเปล่าโอ้โหตรงนั้นสีขาวอยู่ สองสาม คนนะครับคาซิมิโร่ดักได้แล้วตอนนี้ฝั่งคุณโอ๊ตจะสวนแล้วครับบอลถึงนิสลอยให้ที่เบคแฮมเบคแฮมจับบอลไม่ดีเท่าไหร่นะครับไปไม่พ้นเบคแฮมนี่เป็นร่าง legendary นะครับที่ได้ชดเชยจากภาคที่แล้วนะครับลูมินิเก้ double touch จับบอลแล้วบอลบอลหลุดเท้าแต่ก็ยังยิงได้อยู่ไม่รู้เป็นอะไร ก็ได้จบเลยครับ แต่ช็อตแรกนี่ double touch จะเข้าซ้ายนะครับเตะก้นมาร์ติเนสไปหนึ่งทีฮะเตะลม <laughs> คุณชนนำอยู่หนึ่งลูกนะครับแต่เกมบุกก็ยังดำเนินการบุกอยู่ต่อเนื่องอยู่ตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าจะได้เปรียบอยู่เล็กน้อยนะครับ ฝั่งรูปเกมตอนนี้ อาราบาครับ เล่นมุมกล้องนิดนึงแล้วปาดเข้าไปวารานเคลียร์ออกมาบอลสองไม่มีตัวเก็บครับนิสลอยเก็บได้ครับขวาสุดก็มีซ้ายมีวิ่งฉีกไปแล้วครับกิกส์กิกส์เอาไงดีขวาสุดนู่นมีครับตามองเห็นแต่บอลจะจ่ายถึงได้หรือเปล่าโรนัลโดวิ่งฉีกได้แล้วก็ย้อนมา วิ่งแซงเบคเคนบาวเออร์ได้นะครับแต่ก็มุมไม่มีที่จะพลิกยิงฮะป้องกันจังหวะสวนกลับจากลูกแต่มุมได้นะครับคุณชนแล้วก็ลำเลียงบอลขึ้นมาเอ้าติดวานวิซาก้าครับ ต้องขอบุกบ้างครับคุณโอ๊ตเบคแฮมเบคแฮมดึงแล้วไหลมาที่บูโน่แฟร์นันเดสเปิดไม่เปิดครับยิงยัดไปเลย ก็อาจจะมีฉลับมีกระชอกมีอะไรบ้างนะครับ แต่ซัมเมอร์ครับคว้าหมับเลย มาทางขวาอีกแล้วครับคันเซโล double touch ให้ไปแล้วคิมมิกวิ่งครับวิ่งแซงกิกส์ได้ครับคิมมิกจ่ายแหมจะจ่ายตัดหน้า มาร์ติเนสนะครับไม่ได้ครับมาร์ติเนสวางยาวๆ กิกส์เพื่อนได้เล่นต่อครับชอเบิ้ลอ้าวจังหวะทิศทางน้ำหนักพอดีเลยครับโรนัลโดมาได้ครับข้างหน้ามีอลองโซต้องย้อนมาที่ลูกชอให้ลูกชอเปิดเข้าไปแล้วโค้งลูกนี้ นี่เป็นการ cross ครั้งแรกของฝั่งคุณโอ๊ตนะครับว่าจากเอ็ด crossing ลูกชอนะครับ นี่รับบอลจากโรนัลโดแบบไม่ต้องจับเลยนะครับเปิดทันทีใส่หัวพีมารุดฟานนิตรอย big time ครับแต่ก็ยังติดเซฟของยานซอมเมอร์ เป็นลูกเตะมุมของคุณโอ๊ตบ้างครับเหลือประมาณไม่ถึงสิบนาทีครึ่งแรกครับเบคแฮมเปิดเข้าไปเสาแรกมีอลองโซเคลียร์ออกมาแล้วคันเซโลต่ออีกทีนึงครับรูมินิเก้รออยู่ข้างหน้าครับรอกำลังเสริมมาแล้วครับมาเน่มีชี้กันสองคนครับมุลเลอร์กับรูมินิเก้เลือกใครครับเลือกมุลเลอร์มุลเลอร์ให้ที่ทางคันเซ โลยิงติดเซฟ มาบอลมันเหมือนจะหลุดเท้านะครับจะไม่มีเวลาล็อกเข้าซ้ายเหมือนกับลูกแรกนะแล้วปีเตอร์ชไมเคิลก็ยืนตำแหน่งดีซะด้วยนะครับ แต่ก็ยังเป็นลูกเตะมุมของคุณชนครับ เล่นลูกสั้นบ้างครับเปลี่ยนแผน มาเน่มาเน่ double touch ไปแล้วไปต่อหักเข้ามาแล้วมีใครหรือเปล่าคาเซมิโร่เคลียร์ออกมาเข้าทางนิสลอยครับ ไม่ถึงห้านาทีสุดท้ายครับเอายังไงดีเพนี้จะรอเพื่อนไหมต้องรออยู่แล้วแหละครับผมไปเบิ้ลไปสวยมากครับสามคนของแมนยูมาลุดฟานิโตลอยปาดเข้ามาบูโน่หักเข้าซ้ายแล้วปั่นก้อยขวาดีกว่าครับพี่ ประตูตีเสมอของบูโน่ แฟร์นันเดสครับจากจังหวะ counter attack จากลูกเตะมุมยาวๆมาเลยนะครับต้องชมลุดฟันนิตลอยนะครับความเร็วเนี่ยมีน้อยนะฮะแต่ก็พยายามดึงจังหวะประคองจังหวะรอเพื่อนเติมขึ้นมานะครับ ไม่ได้แบบเร่งรีบอะไรไปนะดูฮะ ฝั่งของคุณชนเนี่ยก็ตั้งรับตั้งขบวนรับไม่ทันนะครับเพราะว่าเป็นลูกเตะมุมด้วยแล้วนักเตะหลายคนหลุดตำแหน่งไปต้องมาซ้อนตำแหน่งกันนะครับก็มีเบคเคนบาวเออร์ที่ห้อยอยู่ สามประสานลูกนี้ของแมนยูที่มีส่วนร่วมนะครับกิกส์ฟานิตลอยครับแล้วก็บูโน่ ฟาร์นันเดสหมุนแล้วก็ปั่นก้อยลูกนี้ครับ ข้างเท้าด้านนอกนะครับเอาละครับประตูตีเสมอของคุณโอ๊ตมาแล้วครับจังหวะมีน้อยนะครับแต่ว่าใช้สอยอย่างประหยัดจริงๆนะครับ <laughs> ได้ประตูจากลูกสวนกลับ
Two added minutes has been indicated.
ตอนนี้ สี่สิบห้านาทีครบแล้วนะครับผู้ช่วยผู้ตัดสินข้างสนามชูป้ายทดเวลาสองนาทีครับ เห็นเลยครับชูตรงไหนครับพี่จินตนาการเอาครับบางทีเราก็ต้องจินตนาการบ้าง <laughs> ทดสองนาทีครบแล้วครับ ผู้ตัดสินผมนกหวีดเป่าหมดเวลาครึ่งแรกนะครับไหนผู้ตัดสินครับจินตนาการเหมือนเดิมครับ <laughs> ครองบอลก็เป็นฝั่งของคุณชนเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การครองบอลมากกว่าเล็กน้อยนะครับแต่โอกาสยิงสี่ครั้งเท่ากันนะครับเอาละครับไม่ต้องปรับทัพไม่ต้องเปลี่ยนตัวสำรองนะฮะแข่งต่อเลยครับ จังหวะเคลียร์ของคุณโอ๊ตโดนทำลายแล้วครับคุณชนบอลคืนมาได้ครับมาทิอุสมาทิอุสรอรอทางขวา เติมมาช้าลุกชอดักมาได้ครับคาเซมิโร่ยัดมาข้างหน้าครับ ยังไงครับนิตลอยคืนที่โรนัลโดโรนัลโดจะวิ่งแซงอลองโซ่ไม่ได้ครับต้องย้อนมาที่ซอมเมอร์จุดพลุยาว ขึ้นลูมินิเก้เอาบอลเป็นของแมนยู โรนัลโดตวัดมาถึงด้วยครับนี่ตลอยแล้วให้มาสวยทีเดียวครับบูโน่ยิงเอาชนกัน <laughs> แล้วบอลปิ้นมาฟากนี้เลยนะครับ โอ้ไม่ต้องยึกยักอะไรมากครับฝั่งของคุณโอ๊ตมีโอกาสยิงกดเลยนะครับอือหือชนคานดังง้องเลยนะฮะ จังหวะช็อตแรกก็คล้ายๆกันนะครับผมที่ใช้บูโน่ยิงมุมแคบแบบนี้นะครับอย่างน้อยๆมันอาจจะมีฉลับมันอาจจะได้เตะมุมอะไรก็ว่าไปนะฉลับซ้ำหรือฉลับเตะมุมนะฮะแต่นี่ฉลับคานนะฉลับคานก็ไม่ได้อะไรเลยนะฮะแต่ความสวยงามแล้วก็หวาดเสียวนะฮะ แมนยูมาอีกครั้งนึงครับกิกส์ ขึ้นทางซ้ายครับชอชอจะคืนกิกส์ก็โดนปั๊มไปแล้วบอล ออกข้างไปเป็นลูกทุ่มของแมนยูครับ แต่ต้องดูว่า คู่นี้จะกดหยุดเกมเปลี่ยนตัวสำรองตอนไหนครับกิกส์ขอเปิดก่อนแล้วกัน <laughs> นิตลอยไม่ขึ้นครับเคลียร์ออกมาได้ครับเบคเคนบาวเออร์บอลเป็นของใครครับแปรมาโรนัลโดเก็บไม่ได้ครับอุปาเมกาโนแย่งคืนมาบอลถึงมาเน่เอาละครับบาเยิร์นมีสามคนครับแมนยูมีเพียบเลยฮะลูมินิเก้ดึงมาแล้วโอเบิร์นมูลเลอร์ไม่ถึงคันเซโลตรงนู้นเลยครับยังมีลูกชอที่หางตายังดีนะครับผมยังเห็นคันเซโลที่วิ่งวิ่งหางตามาดักบอลไว้ได้พี่รู้ได้ไงครับจินตนาการครับ <laughs> คุณชนเอ้าเสียบอลไปครับกิกส์กิกส์ได้ให้โรนัลโดแล้วคืนให้กิกส์กิกส์เปิดของโลกเนมนิตลอยขึ้นไม่ถึงครับแล้วโรนัลโดแต่งมาที่บูโน่จะยิงก็ไม่ได้ครับโดนสกัดอุปาเมกาโน่แล้วคุณชน
The attendance for this match was
จะสวนทันทีครับใช้ความเร็วของมาเน่ตวัดไปข้างหน้ารูมินิเก้ไม่ผ่านมาติเน่เอ้ยมาติเนส <laughs> เห็นสระเอไม่ได้ อ่าไม่เข้าใครออกใครแล้วครับรูปเกมแบบนี้เนี่ยแล้วสกอร์ยังเท่ากันอยู่ด้วยนะครับใครจะคว้าแชมป์ครับคุณโอ๊ตจะคว้าแชมป์แรกได้หรือเปล่าครับมาแล้วแมนยูเบคแฮมงัดมาแล้วโรนัลโดโขกลูกนี้กดไม่ลงไม่เข้ากรอบด้วยนะครับซัมเมอร์โอ้โหเพื่อนเลยปล่อยให้โรนัลโดขึ้นได้ไงครับตัวประกบช็อตนี้ก็จะเป็นอุปาเมกาโน่นะครับโรนัลโดอยู่ด้านหลังนะครับแต่ก็โถมใส่อุปาเมกาโน่ได้แต่กดบอลไม่ลงเท่าไหร่ครับ เอาละครับมันจะได้เวลาเป็นสมควรแล้วนะครับผมที่เจ้าภาพจะประธานพิธีจะขึ้นเวทีไม่ใช่ฮะเวลาอันเป็นสมควรที่จะเปลี่ยนตัว <laughs> เปลี่ยนแผนนะครับ อ่าเปลี่ยนแผนครับคุณชนใช้เป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับแล้วก็กองทัพตัวสำรองลงมาครับห้าคนเหมือนเดิมนี่ คล้ายๆกับรอบรองชนะเลิศนะครับเปลี่ยนตัวรุกห้าตัวเลยนะครับหน้าสามคน ซี เอฟ ปีกซ้ายปีกขวากลางรุกสองคนครับ เปลี่ยนแผนด้วยแล้วก็เปลี่ยนตัวสำรองครบเต็ม steam ไปเลยนะครับห้าคนชากิลี่มูเซล่าเอ่อกาวินเบิร์สนะครับมาซิสเตลแล้วก็ซาดิโอ มาเน่นะครับเอ้ยเอ่อเลลอยซาเน่นะครับลีลอยซาเน่นะ <laughs> มาเน่กับซาเน่นี่พูดสลับกันตลอด ทุกวันนี้ยังไม่หายนะสองคนเนี่ยเดี๋ยวต้องดูฝั่งของคุณโอ๊ตนะครับว่า จะเปลี่ยนตัวกี่ตัวแล้วก็เปลี่ยนแผนด้วยหรือเปล่านะครับจากที่ใช้หน้าคู่ใช้พีม้ากับโรนัลโดในการ รอจังหวะเข้าฮอตนะครับจะยังคง ยึดแผนจู่โจมเปิดจากริม เส้นเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ
Substitution on the field.
ดูการยืนหรือว่าดูการเปลี่ยนตัวสำรองก็น่าจะรู้นะครับ
Number twenty. Number seventeen.
เวลาจะ ยังพอมีที่จะมีประตูชี้ขาดได้ใน เก้าสิบ นาทีนะครับถ้ายังเสมอกันอีกก็ดวลต่อเวลาพิเศษก่อนนะครับให้ครบ
Number ten. Number eight.
หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีถ้ายังตัดสินไม่ได้ก็ดวลจุดโทษนะครับอ้าวไปข้างหน้าครับมาทิสเตลเตลไม่ได้ครับเตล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 
Number twenty-five. Coming on the field,
ไปผ่านมาติเนสเป็นวันของแมนยูครับดิมาเรียแรดฟอร์ดนี่แหละครับกองทัพตัวสำรองแมนยูก็มีเหมือนกันครับซานโชดวลกับคิมมิกซานโชตวัดมาข้างในติดคิมมิก
number thirty-nine, number nine, Leroy Sané.
แอนโทนีเอ่อใครบ้างครับแรดฟอร์ด
Number thirteen, number forty-two,
เอ่อเอ่อซานโชนะฮะ
number thirty-eight.
มีเยอะครับน่าจะเปลี่ยนตัวรุกครบเหมือนกันครบเซตเหมือนกันนะครับคุณโอ๊ต
Substitutions taking place.
เนี่ยกราฟิกยังขึ้นไม่หมดเลยนะครับเนี่ย <laughs> ยังจะดูเวลาซะหน่อยว่าเหลือกี่นาทีฮะเหลือประมาณไม่ถึงยี่สิบนาทีนะครับมีสะดุดนิดนึงครับแต่ยังได้บุกต่อครับซาเน่ซาเน่วนหนึ่งรอบถ้าเป็นสามรอบนี่คือบวชอยู่ <laughs> อันนั้นรอบโบสถ์ <laughs> เหลือสิบห้านาทีโอ้ยภาคคนเดียวก็ต้องตบมุกเองฮะชงเองตบเองครับ <laughs> เหลือสิบห้านาทีโอ้เราจะได้เห็นการต่อเวลาพิเศษหรือเปล่าครับคู่นี้เหมือนระมัดระวังกันมากขึ้นนะครับช่วงท้ายเกมไปครับยังไงชากิลี่เล่นลูกนี้เปิดเลยทันอะเปล่าพี่เปิดด้วยซ้ายแล้วโขกลูกนี้นี่ก็กดไม่ลงครับมาทิสเตล ชากิลี่อุตส่าห์บรรจงดึงเข้าซ้ายแล้วนะครับดึงเข้าซ้ายเปิดบรรจงเต็มบรรทัดแล้วแต่ก็ไม่ได้ครับ แม่ เวลาไม่เข้าใครออกใครครับสิบนาทีสุดท้ายกำลังจะมาถึงครับ บอลอยู่ที่ลุคชอดิมาเรียเบิ้ลไปครับเมสันเมาส์ทั้งตัวเก่าตัวใหม่แรดฟอร์ด double touch แล้วโจกมันจะโยกกลับมาทางซ้ายครับติดเบคเคนบาวเออร์เอาอะไรครับคุณชนจะได้สวนครับจ่ายมาข้างหน้ามาซิเตลยังไม่พร้อมครับยังมีวารานห้อยอยู่ครับ โอ้จะมีต่อเวลาพิเศษหรือเปล่าวันวิซาก้าแอนโทนีเบิร์นไปครับดีมาเรียดีมาเรียยืนเป็นกลางลุกนะครับตวัดไปที่ซานโชซานโชเข้าขวาแล้วเดี๋ยวมันทัดแล้วยิงตุ้มหาย จานอนซานโชครับ โอ้โหลูกนี้ double touch แล้วก็กด stunning อ้าว special double touch นะครับซานโช อ๋อเซนเตอร์ขวางไม่ทันครับมาบล็อกไม่ทันลูกยิง จากตรงกลางนะครับไปขวาก่อนนะฮะขวากลับมากลางแล้วเข้าซ้ายนะครับที่ซานโช
After eighty-three minutes is
พื้นที่การบุกนี่ครับ จากกลางไปขวาขวามาซ้ายนะครับแล้วก็เบิร์นกันมาโอ้
number twenty-five,
ยมีส่วนร่วมกับประตูนี้หลายคนทีเดียวครับผู้เล่นของแมนยูทั้งแรดฟอร์ดเมสันเมาส์แอนโทนีและจบด้วยจารอนซานโชครับ
Jadon Sancho.
เคาะไปทางขวาก่อนให้หลวมนะครับแล้วกลับมาตรงกลางแล้วกลับมาทางซ้ายนะครับซานโชมีมุมเปิดเลยฮะ ตัวประกบไปยืนห่างนิดนึงมีเวลาที่จะ double touch แล้วก็กด stunning ระยะไกลครับโอ้แล้วนาทีที่แปดสิบสี่เหลือประมาณห้านาทีไม่รวมช่วงทดเจ็บครับบาเยิร์นของคุณชนฮะจะเอาแชมป์สมัยที่สองต้องตีเสมอก่อนครับมาซิเตลแต่งได้แล้ว บอลมันอยู่กับเท้านะมันติดเท้าไปนิดนึงก็ยิงยากครับยังได้บุกต่อครับยังเอาบอลคืนมาได้บุกต่อได้ลุ้นอัฉลับนิดนึงยังได้อยู่ครับคิมมิกคิมมิกให้ไปที่ชากิลี่ชากิลี่ยัดมามาที่แตวแตะแต่งมาที่ซาเน่ไม่ยิงเองครับแต่คืนนี้มาที่แตวไม่ได้โอ้ยตัดสินใจเสี้ยววินาทีครับแอนโทนีรอบอลนะโชว์แล้วครับตอนนี้แอนโทนีแอนโทนีอ้าวพลาดนะครับถ้าโดนตีเสมอมานี่เพื่อนด่าเลยนะกาเป็นเบิร์สให้ใครดีโอ้ยให้ริมเส้นฝั่งนี้ไม่เลือกที่จะให้ตัวข้างในนะครับโอ้โหแล้วจุดพลุไปก่อนครับแมนยูโอ้คุณโอ๊ตกำลังจะคว้าแชมป์สมัยแรกได้หรือเปล่าขึ้นอยู่กับเพนี้แล้วจบเลยอาจารย์ไม่ให้โอกาสบาเยิร์นเลยนะครับ ฝั่งของคุณชนนะครับเข้าชิงชนะเลิศนี่เป็นการเข้าชิงชนะเลิศครั้งที่สี่นะครับเข้าชิงมาสามครั้งเนี่ยก็ได้แชมป์ไปหนึ่งนะฮะรองแชมป์สองนี่เข้าชิงอีกครั้งหนึ่งก็ได้รองแชมป์อีกครั้งหนึ่งนะครับสมัยที่สองยังไม่ปลดล็อกนะครับฝั่งของคุณชนส่วนคุณโอ๊ตนะครับลงแข่งมาสองซีซั่นนี่เป็นซีซั่นที่สามเข้าชิงชนะเลิศครั้งแรกนะครับก็ได้แชมป์สมัยแรกมาครองได้สำเร็จเลยนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับคู่นี้ปิดฉากไปเรียบร้อยสำหรับซีซั่นที่หนึ่งร้อยห้าสิบ Full Color สโมสรนะครับคลิปหน้าซีซั่นหน้าจะเป็นการแข่งแบบไหนติดตามรับชมนะครับ บี ซี แอล Full Team สโมสรปัจจุบันกำลังจะกลับมานะฮะซีซั่นฟุตบอลลีกในชีวิตจริงกำลังจะเปิดฤดูกาลนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ